สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Stone Age Begins นะครับกับ Skyline Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมารวม trick นะครับ ที่ทำให้เรา skill turn แรกได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรา skill turn แรกนั่นคือความว่องไวที่มากพอนะครับ ที่จะใช้ให้ skill เราเนี่ยใช้ได้ แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่า skill ที่เราใช้นั้นมันต้องใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาดูก่อนครับ กดไปที่ skill แรกเรานะครับปุ๊บ มันก็จะบอกอยู่ว่าใช้พลังงาน 1,000 นะครับ ใช้พลังงาน 1,000 เราก็ต้องมาดูว่าตัวเรานั้นมีพลังงานพอหรือเปล่านะครับ เราดูตรงพลังงานเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยครับ ของผมมัน 1,011 มันก็คือมันเกินไปแล้ว ก็คือ turn แรกปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ นี่คือทำให้เรา skill turn แรกได้นะครับเอาละครับ แล้วสิ่งที่ทำให้เราเพิ่มความว่องไวนะครับ ที่เราจะทำให้แบบเกิดความว่องไวให้ skill ให้พลังมันพอในการใช้ skill นะครับ สิ่งแรกก็คือไปดูที่อัตราการเติบโตนะครับ เราควรทำให้ความว่องไวเนี่ยมันเป็น S บวกเป็น Max นะครับ มันจะดีมากนะครับ ทุกตัวเลยถ้าทำได้ก็จะดีนะครับ ยกเว้นบางตัวที่แบบเป็นสายแท้งอะไรเงี้ยครับมันก็ความว่องไวอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า อยากให้แบบเปิดตัวปุ๊บ skill ปุ๊บฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตายนี่ก็ควรทำให้ว่องไวเยอะๆนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นนิสัยนะครับ นิสัยนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้ว่องไวนะครับ มาดูของส่วนว่องไว นี่ครับ ว่องไวนี่ ว่องไวจะมีคล่องแคล่วนะครับ มีใจร้อน แต่ใจร้อนนี่ก็บวกเยอะนะครับ ไอ้พวกฮิตก็จะมีของใจร้อนกับอิสระนะครับ ขี้ขลาดนี่ไม่ค่อยเอาครับ เพราะว่าถ้าว่องไวก็จริงแต่ damage มันต่ำนี่มันก็ไม่ดีนะครับ ก็ควรแบบใจร้อนกับอิสระนะคล่องแคล่วมันแค่ 3% นะครับ ส่วนมากก็ใจร้อนอิสระ ก็เราควรทำให้มันเป็นบวก5นะครับ นี่ของผมมันเป็นบวก4เห็นไหมครับ อิสระบวก4นะครับ อาจจะสงสัยไหมว่าทำยังไงนะครับ ก็นี่แหละครับฟาร์มไดโนครับ เข้าไปที่ฟาร์มไดโนนะครับ นี่ครับ ตัวข้างบนเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ กล่องอันนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมก็กำลังฝึกอยู่ครับ ให้มันเป็นพลังโจมตีเยอะๆนะครับ แต่ว่องไวน้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ของผมมันจริงใจ2นะครับ พอเราฝึกเสร็จมันจะขึ้นว่าฝั่งขวานี่คือเป็นนิสัยใหม่ที่จะได้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่นิสัยเดิมที่เราอยากได้นะครับ ก็กดให้มันคงอยู่นะครับ ถ้าเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเป็นกล้าหาญไปเลยครับ ก็กดคงอยู่ครับ นี่ครับก็จะเป็นอันเดิมเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเผื่อได้อันเดิมนะครับผมใช้ระดับกลางนะครับ นี่ครับได้อันเดิมครับก็เป็นจริงใจบวก3นะครับพลังโจมตีผมขึ้นเป็น 10.5 แต่ข้อเสียก็คือผมจะว่องไวน้อยลงนะครับผมก็กดอัปเกรดครับ เนี่ยครับก็จะเป็นบวก3นะครับก็ทำอย่างนี้นะครับ อยากได้อะไรก็มาทำตรงนี้นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องเอาความว่องไวนะครับ เอาใจร้อนน่าจะดีกับอิสระนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ rune นะครับ rune นี่ครับ rune ว่องไวนะครับตัวนี้ ก็ถ้าได้มาก็ ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็อัพนะครับก็ควรดู stat เสริมด้วยว่ามันมีอะไรบ้างของผมก็เน้นที่หลบหลีกนะครับขอ option เสริมที่มันเป็นหลบหลีกเนี่ยครับผมหลบหลีกหมดเลยนะครับ ต้องการหลบหลีกครับเพื่อแบบเขามาตีเรามิดอย่างเงี้ยครับน่าจะดีครับผม ก็ได้มาแล้วก็มาตีบวกนะครับตีบวกก็กดอัปเกรดเนี่ยครับ เนี่ยครับก็ยัดเข้าไป ก็ตีบวกก็เพิ่มเห็นไหมครับจาก151ของผมเป็น158ก็เพิ่มมา7นะครับแต่ผมมัน 1,400 แล้วก็เลยไม่อัพนะครับ ต่อไปก็เป็น skill buff จากไดโนของตัวอื่นนะครับผมก็จะมาแนะนำก็ประมาณสัก2ตัวมั้งครับ ที่เขานิยมใช้กันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นพวก นกกระจอกเทศนะครับทุกตัวเลยครับ เนี่ยครับมันจะมี อ๋อไม่ใช่นะครับก็มันก็บวกครับแต่ว่าเราจะเป็นธาตุน้ำ อันนี้หลักเป็นธาตุดินนะครับ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุลมนะครับมันมีธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับธาตุน้ำไม่มีครับ แต่ถ้าตัวธาตุน้ำถ้าจะให้โบบิดเรานะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เนกอสครับผมนี่ครับ skill สุดท้ายครับว่องไวทั้งหมดของพรรคพวกเพิ่มขึ้น 9.75 นะครับ ถ้าเป็นให้6ดาวแค่6ดาวก็พอ19เปอร์นะครับ19เปอร์ก็เหลือเฟือแล้วถ้าเป็น6ดาวม่วง24เปอร์ครับ รับรองได้ skill turn แรกแน่นอนครับ แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งครับถ้าแบบไอ้เหี้ยเราแบบไอ้ขอโทษนะพูดไม่ได้เราแบบเราเบื่อแบบคนแม่งใช้ skill turn แรกครับ นี่ครับมีตัวแนะนำก็คือไม่อยากให้มัน skill turn แรกใช่ไหม อยู่เรื่องลือ มันคือ พวกช้างแมมมอสเนี่ยครับ นี่ครับมันจะมี skill ลดป้องกัน ลดป้องกันใช่ไหม อันนี้ก็ลดป้องกันแล้วว่องไวเห็นไหมครับมันจะมีแบบลดว่องไวของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่มันต้องเป็นแบบธาตุที่มันแพ้ทางของตัวนี้ถ้าสมมุติตัวนี้เป็นธาตุน้ำ ธาตุไฟก็คือแพ้ทางน้ำใช่ไหมครับก็จะลดว่องไวไป 5% นะครับ 5% อาจจะช่วยให้เขา skill turn แรกไม่ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ที่ทำให้เราได้ skill turn แรกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้งบสูงและอาจจะต้องใช้เวลาด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปเรานะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ